ที่ฉันทุ่มเทให้ไป ไม่เคยสนใจ หากความจริงใจ ไม่มีค่าเพียงพอ ฉันขอทวงคืนได้ไหม ฝากหนึ่งชีวิต กับคนที่เราไว้ใจ เลยให้ทุกอย่าง กลับถูกหักหลังหลอกกันทุกอย่างเลย ไม่รู้จะทำอย่างไร ลองได้ช่วยกันร้องนะครับ
ทางด้วยค่ะ
กำลังใจ อาจจะสร้างใหม่ ไม่นานมันคงจะกลับมา วันเวลาที่มันหายไป ขอคืนได้ไหม เวลาช่วยร้องหน่อยครับ
เพลงมันนานไป นานไป
เราไปเริ่ม
อันนี้ต้องฟังแต่งิ้วอย่างเดียวครับดูงิ้วอย่างเดียว
ขอคืนเพราะมันเสียดาย ที่ความรักนั้นฉันคงให้เธอ ขอคืนอ้าว อุ้ยก็ร้องกันได้นี่
ได้แข่งขันเพลงวัยรุ่น
กับสิ่งเหล่านั้น ที่ฉันให้เธอไป ไม่เคยเข้าใจ ให้เธอจำไว้ไม่มีแม้สักคน จะให้เธอเท่ากับฉัน
นั่งเฉยๆนิ่งไปโบกมือคอนเสิร์ตโบกมือคอนเสิร์ตโบกมือคอนเสิร์ต
โอ้นี่เป็นลานโล่งดนตรีนะ
กำลังใจ
นี่เลย
อาจจะสร้างใหม่
ลานเทิร์นลานเทิร์น
ไม่นานมันคงจะกลับมา วันเวลาที่มันหายไป ขอคืนได้ไหม เวลา ได้หรือเปล่า ขอคืนเราไปเริ่มใหม่
นี่ชีวิตจริงของอาม่าเลยนะเนี่ยเพลงเนี่ย
ใครสักคนที่ไม่ใจ
ขอเวลาคืนน่ะ
ขอคื เพราะมันเสียดาย
เสียดายมากเลยเมื่อ100 ปีที่แล้ว
ไม่ถึง แกประมาณ70กว่าเท่านั้น
ขอคืน ขอ คืน ได้หรือเปล่า ขอคืนแล้วไปเริ่มใหม่ กับใครสักคนที่ไม่ใจร้าย ขอคืนเพราะมันเสียดาย ส่วนความรักนั้นฉันคงให้เธอ ขอ คืน ขอบคุณครั
ต๊ะบอยสเก๊าท์
บ
แฮกวงแคสคุณอาร์ตด้วยครับขอบคุณนะฮะ
แล้ว เอาเขาขึ้นมาไม่เห็นเขาได้ร้องอะไรเลยเอาขึ้นมาทำไมอ่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวให้ ใครอยากฟังเพลงของแคชมั่งครับผม เล่นด้วยร้องด้วยเดี๋ยวช่วยร้อง
เอา เราเห็นแบงค์ร้องมาเยอะแล้ว
ไม่ใช่
เอาแฮกร้องมั่งเอาเลยฮะ เอาเลย เฮ้ยไม่ดัง
คือขอโทษด้วยครับคือช่วงนี้ไปทางเตะบอลเยอะ
อ๋อไม่คือแตกกันแล้วเขารู้แล้วเขารู้ว่าแตกแล้วอ่ะ
ใช่รู้แล้ว ใช่ครับแตก แล้วก็ มันไม่พร้อมจริง
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่ฝืนเราไม่ฝืนเพราะว่าอันนี้แฟนคลับคุณเขาเข้าใจ
ครับ
เขาเข้าใจเขาฟังตั้งแต่อัลบั้มแรกเลยนะครับ
ครับ
ครับ เข้าใจอ่ะไม่ฝืนไม่ฝืน พวกที่ฟังก็ฟังพวกที่ขนของเหนื่อยก็ขนเห็นกันเลยนะ
จริงแล้วมันทำใจ แต่ใครจะเห็นความจริง ใครจะรู้จริงไปกว่าตัวเรา คนไหน
กูสงสารไอ้สองคนนั้นน่ะมันไม่มีอะไรทำ
เข้าใจ
แล้วมึงก็หลอกให้มันไปยืนอยู่ข้างๆมึง
บางครั้ง บางหน
แล้วมึงก็ไปทรมานมันทำไม
ฝืนใจ
มันอยู่ข้างล่างอะดีแล้ว
เราก็เหมือน
อ่ะดันไม่กล้าลงอีกมึงลงไปก็นั่นแหละจะดีขึ้นไหม ดีขึ้น
ที่ดี มีบางครั้งคนเราก็ต้องทำใจ
เฮ้ยไปไหนอ่ะ ไปไหน
ทั้งที่รู้
ไปไหน
ทั้งที่รู้
ไปให้ไป
ก็ยัง ทั้งที่รู้ ทั้งที่รู้อยู่ แล้วมีทางอื่นไหม ให้เราเลือกทาง คนไหน ใครหนอ เข้าใจ บางครั้ง บางหน ฝืนใจ เราก็เหมือนกันใครๆอยากทำชีวิตดีๆมีบางครั้งคนเราก็ต้องทำใจ ทั้งที่รู้ อยู่ ทั้งที่รู้ อยู่ ทั้งที่รู้ ทั้งที่รู้ อยู่ ลองทำไปสักครั้งทั้งที่รู้ ทั้งที่รู้ อยู่ ทั้งที่รู้ ทั้งที่รู้ อยู่
จบสิ้นกันสักทีนะครับ ความทรมานที่ท่านได้เจอ
เอ๊ะพี่โน้ตครับ พี่บอมสินเจริญแกเหนื่อยมากนะฮะทำไมตัวเล็กลงฮะ
ไม่ใช่บอม ไอ้บอมหายไปแล้ว
เอาแบบว่า
คุณก็ขับกล่อมไปนะคืองานจะเป็นอย่างนี้คุณ
ครับ
เขาแพ้เขาเหนื่อยพักคนที่ หายเหนื่อยไปแทน
อ๋อ
คนทางนี้เหนื่อยไปช่วยทางนู้นทางนู้นมาทางนี้จะปนๆอยู่อย่างนี้
ครับครับ ครับนี่มาตั้งแต่6 โมงเช้าเหรอครับ
ก็ดีมาเดี๋ยวเช้ามืดเลย
เอาละฮะ
คุณย่าที่มาเมื่อ90 ปีที่แล้ว
โอ้โห
นะครับมาลองคืออยากรู้เลยว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น
มารอเลยฮะ งั้นเป็นเพลงให้กำลังใจแล้วกันครับพี่ต๊ะครับ
เพลงที่แบบให้กำลังใจหน่อย